I have me only you แต่ว่า you มี only แฟน
เหี้ยตำแหน่งเดิมที่คุ้นเคยกับตรงนี้
จะแค่กดลิง
ไม่เดิมไม่ใช่เดิมปกติเอ้ยเมื่อก่อนมันตรงนี้ได้อะ
Here.
เป็นกูเพื่อน
อ่ามาแล้วทำหน้าที่แล้วเขาทำหน้าที่แต่ราวแรกเลยเมฆเลน่า
ไอ้ โกเลยกันละ
ใช่ใช่
นี่กูเปิดประตูเรียกเรียกแขกให้เลยนะอ่ะมาเร็วเพื่อนมาเร็ว
เออกูลงมาทำไม
มือเรามือฝั่งตรงข้ามแล้วน้อง
ใช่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 
Adieu.
เอ้ยสมมติดิไม่มีเลย
โอ้ยกูยิงหัวไม่โดน ไม่มี มีละมีละตอนนี้มีละเมื่อกี้ไม่มี
โอ้โหสิบสกาย เฮ้ยโอเมนสกายฮาร์ฟสวย
ไอ้เชี่ย ไอ้นั่นมันจะเหลากู Chamber
<laughs> ไอ้มันจะทำลายศักดิ์ศรีมึงมั้ง
ใช่ กูเลยลั่นคลาสสิกหัวหนึ่งตัวหนึ่งใส่มันไป ไอ้เชี่ยอยู่จะเดินมาเหลาพี่ไอ้น้อง
ไม่เห็นว่ามึงง่าย
พี่โดนมาก่อนแล้ว
นี่มันเห็นว่ามึงกระจอกไอ้น้องมันมันจะเล่ามันจะเล่ามึงน้อง
พี่ไปทำกับเขาบ่อย ต้องตามนะ ไอ้พี่ไปทำกับเขาบ่อยมึงทำกูไม่ได้หรอก
เอ้ยเอาเหรออ้าว
แล้วกู ชีวิตสิ่งที่จัด
ไอ้เหี้ยกูเดินยิง Chamber แล้วทำไมไอ้เหี้ยคนตายไม่ใช่ Chamber วะ อะไอ้เหี้ยสมองเอา ขึ้นมา
ต้นมากลับได้ปะพี่ว่าไง
ได้ครับ มันมีสโมกปะ
ไข่
ไม่รู้ ตับยาววะ
วางนะ
วางเลยวางเลย
ลองเปิดด้วย
เออ วิ่งกลับ
เจอสวยเพื่อนผม
อยู่บีตัวนึงเต้นวิ่งกลับวิ่งไปบีตัวนึง ไป Chamber เท้ารอ Chamber ในบี Chamber ในบีตับไปเกี่ยวสองตัวเลย
One enemy remaining.
เจอนี่เห็นปะ
นี่นะ โอ้โหกูยิงเหี้ยมาก
เติ้ลจานก็ใช่
เต้นไม่เจ็บนะไม่เจ็บนะเต้น
ร้อยยี่สิบเก้าร้อยยี่สิบเก้าร้อยยี่สิบเก้าไป
วางอะไรก็ใช่
ไอ้เต้นโอเมนจี้ไดมอนด์อะ
อืม
The enemy only looks composed.
บอลกู
Tell a different story.
กูไม่ล้มเหลวนะร้อยแต่มันร้อยยี่สิบเก้าเฉย
เคเวน ไม่แค่เลือดเยอะไปหน่อย
กูรู้สึกว่าตอนแรกกูยิงมันไปเยอะอยู่นะแล้วมันโดนระเบิดกูไปอีกไม่รู้มันได้โอเวอร์ฮิวจากไหนอะดิ
ไม่รู้ไปยิงใครน้อง
ตามแผนนะ
กูจำไม่ได้ละกูไม่ทันดูดิ
เออ เอ้ยไม่รู้มันยิงใครอะโอเวอร์ฮิวอะบอล
นี่ตัดภาพไม่ทันเลยเมื่อกี้ไม่รู้ยิงใคร เสียดายนะกูเห็นนะกูบอกได้กูไม่เห็นอะไรเมื่อกี้ เดี๋ยว
เอ้ยเลน่าแน่เลยใช่ไหมล่ะ
เออ แต่
โอ้แล้วเป็นกู โอ
Spike down A.
้
แต่ทุกครั้งที่บอลตายกูจะได้คิวตัวนึง
อยู่ขวาจน
แต่กูไม่ได้เบสนะ
ขวามีตัว ลองต้นไม้เลยพอพอขวามีตัว
นี่กูเบสแบบนี้กูเบส
โอ้ยเลน่าอยู่นี่
Here.
เอ้ยอยู่อยู่หน้าดิกูไปบีนะกู
อยู่คู่อยู่คู่ ครบครบครบ
กูลองบีนะ
เออเอาบอมเอาบอมหนีไปเฮ้ยจะไปไหนกันล่ะ
เอ้ยกูเอ้ยกูไปกูไปซีดีกว่ากูวิ่งไกลกูวิ่งยาว
One enemy remaining.
ไม่ไม่ไม่ต้องหรอกกูวางนี่แหละ
กูวางนี่แหละ
พอเผื่อมึงเหลือหนึ่งหนึ่งอ่ะมึงไม่กลัวหรอก
Spike planted.
จริง
Teleport's ready.
อย่าทำอย่างนี
กลัวใช่
Last player standing.
้ไม่ว่ากับใคร
กูรู้เลยอ่ะกูรู้เลยอ่ะ
เข้าใจ ไหม
มาจากข้างบน มาจากข้างบนจริง
กูจะพยายามมัน
ควักตัวพอยิงแม่งเลยไหม
ไอ้มันต้องขนาดนั้นเลยเหรอวะ
คัดได้ให้วางโมด
อย่า
เอ้ยกูตัดตัวเดียวไม่พอสินะบอล
ขาดเยอะเลย โอ้ยโดน Chamber คมคม นี่เป็นไง เชิงหน่อยดิเชิงหน่อยเชิงหน่อย
เอ้ยเดิน
โอ้โห
วาโมส
Teleport's gone.
ว้าว
โอ้ย teleport แตกอ่ะไม่เก็บ teleport ด้วย
ไม่เป็นไรซื้อใหม่เหรอยินรวย ไอ้ยางบเยอะดิ
เอ้ยเอ้ยจ้า กูดูพี่กันเลยไอ้เมฆออฟฟรีเกมนี้
เอาเปีย อย่ากูชอบ
เฮ้ยแล้วแกเอา bomb กูไปด้วยแกบอกว่าไอ้เหี้ยที่สื่อแม่งไม่ได้วางไม่เป็น
ไม่ไม่ต้องขอบ
กูเคยแฟดให้กูกูกูไม่แฟดอะจากแฟดที่กูเคยแฟดให้กูไม่แฟดอะเอาดิ
เอ้ยไม่จำเป็น ไม่จำเป็น
They are making this simple.
ไอ้เหี้ยเอมันเยอะโคตรเยอะมันพีกอะแต่ละคนแต่ละฝั่งอะ
สามตัว
นั่นแหละ
สามตัวอย่างอย่างต่ำคือสามตัว
แม่งมี เฮ้ยจะ warp ขึ้นเหรอ ร้อยฝ่ายกัน
เรียบร้อยด้วยเริ่มกู
อ้าวกดผิดไอ้เหี้ยชิบหาย
สวยสวยเมฆสวย
หวยแล้วหายแล้วหัวควยแล้วทีนี้
เฮ้ยเป็นไงไอ้เมฆลั่น มึงดูดิลั่นออฟมีคิว
เนี่ยกูโดนใบไอ้สัตว์
Spike down A.
เอ้ยใครอะเอ้ยแฟง
Last player standing.
เฮ้ยเราดูแฝงยังไงวะ
ไอ้เหี้ยถือสไนด์ดิมัน
มี Chamber มีเลน่าอยู่นู่นมาจากบ้านเรา
เสียง เล่น
เฮ้ยอะไรวะไม่กันแฟงยังไงเพื่อนตายหมดวะต้องวางแถบนี้อะไรอ่ะ
เล่นอับบันเรา สับตรงนี้
ว่าหนักแล้วจะวางวางแถบตรงนี้วางแถบทำไมอ่ะตรงนั้นโอ้เขาเดินมาก็เห็นหมดแล้วว่าแถบมันไม่มีระยะ
จริง เอ๊
เอ๊ะ
แม่งเล่นไม่เป็น
Yeah.
อาจารย์ฮิวฮิว เน็ตฮิว
ชัวร์ชัวร์
Thirty seconds left.
เว้ย เจ๊
ไอ้สัตว์
เรียบร้อยเรียบร้อยฝั่งกันได้เอาฟรีละที่ผายแล้วมันมันเก็บทูเดอะบอสกูไปละ
Chamber, let me borrow one of your
เนี่ยใครซื้อออฟมาวะใช่ไหมล่ะ
please.
ใช่ใช่ใช่
Ah, come on, man, please. I said please.
โอ้โหกูได้ยินเสียงแฟงหลังจากเซนติเนลที่ตายไปแล้วเย็ดแม่ใจชื้นสัตว์
แบบแบบ
ข้างหน้าก็โดนถาโถมสองตัวโอ้
ไอ้ข้างหน้ากูโฟกัสข้างหน้าเนี่ยกูไม่ได้โฟกัสข้างหลังเลยอะ
ไม่ไหววะ ไม่ไหววะเจอดอมเกมมิ่ง
Focus, that's a good spot.
เอาบอมไปโยน
ทำไม
ทำเป็นกลัวนะ
เก็บไป
เอา แต่เอายิง
เอา
มึงแพ้สกาย
โอ้ย ไอ้ยี่จีไดมอนเลน่า
ของโอเมนของโอเมน
ของเลน่าเหรอกูของมัน
ของของเมนไหมอ่ะ
แต่อยู่ในมือเลน่านะ
เอ้ยแฟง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 
เฮ้ยเหี้ยแฟด
เลน่าแฟง
แตกมานะจับแตกไปละ
เอาดิ
อ่ะมีตัว
He's solo, he's solo, solo.
เอ้ยอีโซโลน้อง
อีโซโลอีโซ โลตัวใหม่ตัว
Very low, very low, very low.
ใหม่
One enemy remaining.
โอ้ย เหี้ยใครอ่ะบอลอยู่นั่นนี่
Last player standing. Spike down, C.
เอซองลี
ไอ้อีโซโลอ่าอ่าอ่าเดินเก็บมาว่า
เฮ้ยโผล่มาแค่หัว
ไออีโซเกใช่ไหมล่ะหนังอีโซโล
ใช่ใช่ใช่ ไอ้อีโซโลอ่าฮะ
Vibe check. We feeling good? Hope so, hope so.
มึงโผล่มาแค่หัว
อีละตัว
ไอวาโซเบโซหนัง
ไอ้มาโตเปโต ไอ้กูชอบไอ้นั่นไอ้ที่มึงเห็นไหมที่มันเป็นเด็กเทคนิคที่มันขึ้นไปร้องบนเวทีอะ ไอ้เหี้ย
กูกูแชร์มึงไปแล้วนะ
เออ
เอ้า
นั่นแหละ
หมายความว่า
เออ
เออ
ไม่ใส่ใจหรือเปล่าซะงี้
ไอ้เหี้ย
ตีความตีได้หลายความหมายนะ
Who will I
คือ
อยู่ที่บริบททางสังคมเลย
spot first?
กูถามบอลไงว่าเคยดูหรือเปล่า
ไม่เกี่ยว
<laughs>
เอวาโซเบโซ
ไอ้แต่กูก็ชอบเมนอะ พี่ไม่ต้องอายหรอกครับผมอายแทนแล้ว
โอ้ไปอายแทนเขา
ที่จะเปิดประตูที่อะไรเปิดแล้วหนี ใครสวยไอ้หลัง
ไอสัตว์
แบงค์ตัวแถบละเฮ้ยสี่ไอ้เหี้ยมีเหี้ยจะจะแตกแล้วนะจะแตกแล้วนะ
ไอ้ยังไม่อยู่โคตรไกลเลย
แบงค์จะแตกแล้วนะ บอกกัน
Spike down A. Last player standing.
โอ้ยโอ้ย
คนแบบมึงรอดไปอยู่ข้างในได้ยังไงวะ
โอ้ย
เปิดประตู
ไม่มีอะไรต้องพูดหรอก
เข้าเหี้ยอะไรก็ได้เข้าเข้าอะไรก็ได้ไม่ใช่เอไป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  แม่ง
ไปเข้าบี บีมีตัวเดียวอะตัวหนึ่งแน่
ออกมาแต่ยี่กูรู้
เดี๋ยวกูกูรอเก็บปืนโอเมนกัน โอเมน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  Can you pick me? Let's go โอเมน
ลายด้วย โอ้ยมีหมาด้วยมีทุกอย่างเลย
มีหมามีตุ๊กตา
ๆไอ้สัตว์ มีคนด้วย
It's you and me.
มา
I have the spike.
อุ้ย มึงไม่หลงกลกูหน่อยวะ
เอ๊ะ
Last player.
โอ้ยห้าสิบห้าไอ้เหี้ย
วาโม มันเบ็ดมึงนิดหน่อยนัง
ไอ้เหี้ยกูทางหลักอะ
ไอ้บอสมูด้ามันเบ็ดมึงนิดหน่อย
เลเกโคไม่ไม่เคยยิงได้เลย อ๋อเคยละแพ้
มึงไปเลยหน้าดิ
ต้องให้ดูจริงๆเหรอวะ
เอ๊ะก่อนจะตัดพ้อตัวเองนะ
ใส่คนหนึ่งก่อนเลยละกัน
แย่ที่มึงว่ามึงยิงแย่อะมึง มึงดูเรน่าหรือยัง
เอาจริงเออ เอาเอาเอาก็เอาเอา
แอะ
แล้วแต่พวกมึงอะ
เอ้ยมัน มันเข้าได้จริงหรือไม่ใส่เนี่ย
เอ้ยกูโดนพารานอยโอเมนหนึ่งละ
กูก็โดน
ไอ้ติ๊กจัง
ไอ้สัตว์ทามิ่ง
อ้าวไอ้เหี้ยกูไอ้เหี้ยกูเป็น Chamber ปลอมไปแต่ดูบังแฟด
That's a good spot.
วางตรงนี้แม่งปืนเหี้ยครับเอ๊ะเตือนจากใครเดินตายอะ
ฮะไม่โดน
ไม่โดน
โอ้ยใช่ไม่โดนไม่โดนครบตรงนี้
อีจะหลุดไปแล้วน่ะ
Player standing. One enemy remaining.
ในไทย ไอ้ในไทยในไทยเอ
Inside, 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 inside.
สวย
สวย
อโบส
ไอ้ยังหลุดไปแล้วน่ะไม่หลุดเข้าไซด์ไปแล้วน่ะ
One bullet per enemy.
ไอ้เติมมันนั่งเนียนแล้วแบบ
Yes.
อติกูไม่โดนกระโดดแล้วนะ
นี่กูตอนแรกกูถือปืนมันไม่มากูเลยหยิบบูมบอทขึ้นมามันก็เลยเดินเข้าสโมกมา
เหี้ยปลาดุกกูมันเก่งบารมีหรือไงวะ
ตอนยศเอ้ยมาด้วยกันด้วย
That works.
บอกเลยมันไอ้นี่ขอปืนเลยเลยขอปืนกันเยอะโอ้โหกูเพิ่งเห็นไอ้เหี้ยตะกอ
พอนะจริง
I did Diamond.
You want to play? Let's play. This is too fun.
เดี๋ยววันตุเปย์แล้วเพย์เลยแล้วไงวะไอ้เหี้ยเพื่อนมึงไม่มีนะไอ้สัตว์วันตุเปย์อะ
ดึงหัวดึงหัว
ไป
ขอโทษขอโทษยิงแย่ยิงแย่
อะไร
โอ้ยแฟงตัวนึง
มันวางแย่มากโลหน้าประตูมีตัวนึง
One enemy remaining.
ผมเอง
Nice, bro.
Okay.
วาโมซา
เอ้ยก็ฝากออฟกูไม่มีพลาดแค่นั้นแหละ
If you're not
โลม
โอ้หัวแล้วยี่ห้าแวนดัลเอ้ยแฟนทอม
appearances.
แล้วกูต้องยิงหัว Chamber สองนัดถึงจะตาย
Okay, go, go, go.
เกโกเกโก
เรียกกูทำไมวะเรียกกูทำไมวะตังก็มีเฮ้ย
ไอ้เหี้ยเล็กเกโกเกโก
โอ้ นกเกาะไปดินกเกาะไปดิโอ้ขี้เลียที่หมาย
เอ้ยลงไว้ตัวลงไว้
ไอ้ยังดียังยังดียังดีโอเมนเรียกอะ
Time to explode.
แต่ไอ้ตัวนี้เรียกนี่ไม่ไม่ไหวเลยโมโหเลย
A gift.
ไอ้เหี้ยแกเลยอะกำบัดอะเอ้ย
ไม่หลายแฟดจัดโอ้ยยิ่งจะเอาบอมมันไอ้จะเอาบอมที่อะไรเอาเอาไปทำไมล่ะ
Cover going out.
แต่มามาจากนู้นออกปะ
เฮ้ยไอ้แฟงตัวนึง
สโมกขึ้นพอดีปัดต่อแฟงหน่อย
สกายแฟง
I've got your trail.
สวยเพื่อนแต่มี Chamber อีกตัว
โอ้โหเหี้ย
สวยเพื่อน
Spike down A.
สกายแฟงสกายแฟงระวังนะ
ข้างบน
สกายนี่สกายนี่
โอ้โห
ไปไฟข้างบน
ไม่เห็นมัน
ไม่เป็นไร ไม่ล็อกหลังไง
ล็อกไกล
One enemy remaining.
อ้าว
เออกูเห็นมันละ
timing flash มันไอ้นี่วันนี้มันส่วนการตีแล้วมันมันก็เลยถอย
Okay, which gun to pick this time?
อืมก็เลยไม่เห็นแบบ
โอ้ยสแปม
ปกติหัวมันต้องโผล่
สแปมโดน Chamber นี่หว่า
เอ้ยไม่มีตังค์หรอเพื่อนใครดอกให้มึงได้วะ
ไวๆเลยนะไวเลยนะ
จ้องกันทุกคนอ่ะ
เอ้ยใครมันจะใครมันจะมีแต่หกพันเจ็ดพันมันมันยากเลย
ไอ้เหี้ยไม่เห็นมีตังค์เลย
เออ
เออมันต้องชนะกี่
เกมพา
ไม่ได้ชนะ
ตา
มาขนาดนี้
ขาดด้วย
เอ้ย
เออ
That's a good spot.
พูดแต่ใจนะเชลลี่แมงสาบนี่ใหญ่ไปวะ ยาก เสียงไม่พอด้วย สามแปดอะไอ้เอาดิ เอา
ไอ้เหี้ย
ไอ้เยโล ไอ้ฮีโร่มันไม่ฮีโร่
เฮ้ยร้อยสี่แปดร้อยสี่แปด
ไอ้แฟง
Spike down A.
กูยังไม่ได้ยิงสักนัดอ่ะ
ร้อยสี่แปด
เฮ้ยไม่โดน
เอ้ยไม่โดนได้ไงแม่ง
โดเมน
My ult's not ready.
ไอ้แรงใดแรงใด
One enemy remaining.
โอ้ย
Last player standing.
เฮียเฮียเฮีย เออ
เป็นไง เป็นไง
บ้ากูไม่ได้ยิงสักนัดอ่ะ
เป็นอะไรไป
ไอ้เต้นกูยิงเลยหน้าไม่โดนไง
มันยังเล่นหน้าหัวกูแตก
เล่นหน้ากูยิงไม่โดนไงกระสุนไม่ ทะลุผ่านไปเลย
Last round before the switch.
ใจไอ้ยังมันเป็น เหมือนกูเลยนังเข้าใจเข้าใจ
Those credits before we lose them.
ใครเอามาให้อ่ะ
เอามาเอาแมลงเหรอโอ้โหครบเซตเลยนี่หว่
จะได้อ่ะ
Need a drop.
า
จะได้ไหม
Thank you.
เออกูรวยแค่นั้นแหละ
ร้อยสี่แปด
That works.
เออเมฆเอาของกากานั่นจริงไป
เอ้ย ขอออฟออฟอันติขอวางเอาอันติ
ไอ้ตื่นสองกระบอกแล้วกูจะได้สับไปไปเลย
ขอเหลา
ได้ได้เลย
ไอ้ไอ้เหี้ยหมาไม่กระโดด
โอ้ยหมามาไกลจัด
น้องหมาไม่กระโดดหลบกระสุนกู อ้าวไอ้เหี้ยชิบหายละ
อ่ะ
กูอยากแป๊กนะกูบอกก่อน
เอาปะล่ะเอาปะล่ะเอาปะล่ะเข้าเลยปะล่ะ เฮ้ย
Give me spike, give me spike, give me spike, give me spike.
เออ
มึงจะว้าไปไหนอ่ะ
ไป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 
มึงจะว้าไปไหน
อย่าไปดับเอนะเอมีคนนะกูบอกก่อน
Hold on, hold on, hold on.
ฮาลาฮาลาฮาลา
ร้อยยี่สิบ โอ้
เฮ้ยมีมีตัวหนึ่งสอง
เอ้า timing ไอ้เหี้ยกูหันกลับมากูตายพ่อมึงไง
เฮ้ย
Last player standing. Spike down. C. Long.
ด่าแล้วเอาบอมมึงมึงทำอะไรอ่ะ
ไม่หมาไปสักทีอ่ะ
แล้วเอาบอมไปทำไม
ไอ้เต้นกูร้องอยู่โคตรนานนะไม่ไม่มากูหันหลังไม่กูตายไอ้เหี้ย
Switching sides.
What สิบสองตัว
ธรรมดานัง
Have a single life worth saving.
สิบสอง ตัวเฮ้ย
หมายถึงคิว
ใช่ไหมเนี่ย
หมายถึงคิวใช่ไหมล่ะ
พูดแล้วปวดใจ แล้วกดไว้นี่ก็ประเด็นน่ะ
แจ๊กก่อนเพื่อนอะ
ไว้แล้วไม่ยิงมันลำบาก นะเว้ย
My ult's not ready. A gift.
เป็นดัดบ่
จะไปอ่ะ
ไปเด กูวางว้าวกัน แต่กูไปได้แค่ตรงนี้นะ
แม่งวาง วางวับหลังกำแพงอะไรแบบนี้แล้วก็แบบไปเลย
ไอ้ยานาคนรั้วของวัด
ไอ้วสันใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
วัสันตฤดู
แอบวรยุทธ์เนี่ย
โอ้ยแม่งงง เฮียวัสันตฤดูไงฤดูแม่ผีมั้ง
นี่ไง แต่กูเห็น Chamber นะต้นเมื่อกี้
ต้องเราละกูโดนพารานอยละ
พอดีน้อง
เอาไอ้ติ๊ดไง โอ้ยแฟงกันแฟงกันเละแฟงกันเละ
ไอ้สักกูเหลาไปทีนึง
ฮะมึงว่าอะไรนะ
กูเหลาไปทีนึงแล้วกู ก็โดนลัด
Spike down A.
อะ อะ
One enemy remaining. Last player standing.
เฮ้ยแล้วไม่ออกทีพี่พี่
เอ อ
Nice one, bro.
โอ้โอ้กู
ก็คนตาย ไอ้คนตาย
กูยิงเลยหน้าอยู่ข้างหลังอะมันเดินเข้าไปก็สมหมดดีอยู่
ดี อืม
เอ๊ะไปรูปประโยชน์แบบแบก
อืม
รีกระสุนอยู่
อ๋อ
ได้ยินว่าดีอยู่เมื่อกี้คิดไปเอง
เอ๊ะ
That's a good spot.
ไม่ใช่มึงอาจจะหูเพี้ยนไง เอ๊ะแต่กูเวทที่ตูนว่ะ
จริงจริง
In we go.
เฮียนี่แหละ Chamber ที่กูควรเป็น
เอากูเหลา Chamber ไปทีนึงแม่งกูว่ากูเหลาโดนหลังนะแม่งโดนข้าง สมมติมันก็เหี้ยเยอะ
โอ้ยอย่าจัด
อ้าวแล้วเมื่อกี้ไม่เจอ
โอ้
There they are.
ไอ้ตัวคำแล้วบอล ตัวมีโล่นะคำแล้ว
โอ้แล้วโดนพารานอย
เฮ้ยสกายสี่หกตรงนี้ ในไซต์ตัวหนึ่งนั้นข้างไหน
ไม่ไม่โดนเหรอ
ผมเบอร์สองอ่ะ
เลยนะงง
ข้างไหนสองข้างไหนสอง Chamber Chamber Chamber
One enemy remaining.
งงงง
Chamber ข้างไหน
Nice,
Spike down. C.
nice.
งง เลยนะงง
กูยิงไปเท่าไหร่อะวะ ฮะ
Let us see what they have planned for us this time.
ร้อยสิบแปด
ไอเดินชมที่ไหนพารานอยวะโอ้เดี๋ยวไม่ได้แม่งแย่วะ
ไอ้ที่นี่พารานอยแม่งโดนทุกคนอะ
ไอ้ยาไม่เป็นไรบันกูโดนทุกรอบ
จริง โดนทุกคนในทีมตัวเองอะ
โอ้เมกู ไม่มีอยู่ห้าตัวขึ้นมาในหน้าจอ
That works.
โอเคโอเคใส่ไปสาม
กูกูวางแถบกันวีนะ กูไม่วางแถบเสื้อ
เอาเลย แฟดไม่เจอได้ไงวะมุมนี้ รู้มากนะ
มันมันต้องรอแป๊บนึงอะมันมันไม่มี
ออกมาช้า ออกมาช้า
เช่นอะไรเนี่ย เฮียกูอยู่คาวบอยหรือไงวะ
เอ้ยไม่มี
เนี่ยบูมตัว
เอ้ยมีจริง
มีมีมีตัวมีตัว เฮ้ยสองตัวบัน
I have them.
ติดสโล
B B B.
เฮ้ย
โอ้ยเหี้ยมันดับเบิลดับเบิลกู
โอ้ โหไอ้ไอ้
B B B B.
ไม่มึงไม่มึงไม่เห็นแล้วว่าเขาพูดเข้าไปบ้านบ้านเราบ้านเราบ้านเราสุดท้ายบ้านเราสุดท้ายบ้านเรา
One enemy remaining.
สุดท้ายจากบ้านเรา เอ้ยดูดูข้างบนคนหนึ่งข้างล่างคนไอ้ให้ให้ไม่ดูข้างบนให้ไม่ดูข้างบนไอ้เติ้ลเติ้ลเติ้ลดูฝั่งนู้นด้วยมุมไม่เมฆมันมันเห็นช้าดิถ้ามุมนู้นอ่ะ
เดี๋ยวดูใช่ปะ ข้างบนข้างบน
ข้างบน สวยเพื่อน
Nice one.
โอ้ไอโซ่สิบสองแล้วแบบ แฟดช้าไปหน่อยโดนไปสี่
Look your enemy in the eye.
เต็มซ้ายเต็มซ้าย
It helps with accuracy.
เอ้ยไอ้เหี้ยเอาออกไปทีกูไม่อยากเล่นปืนเหี้ยนี่แล้ว
อะไร คืออะไรวะ
เอาเหรอ
ไอเอามาเอามา
A gift.
เรานี้แหละเราเราแจ้งเกิดกู
เอ้ยเอาเราต่อหัวแล้วนะ
วาโมส
โอ้ยได้เลยน่าอยู่ตรงนี้
ถ้าเอารอแจ้งเกิดรอบหน้าขอออฟ
ได้ แม่งไถ่กูชัดๆ
บีว่ะ
ไปดีเสียงใส่โลที่ที่เอ
จะบี บีเต็มเลยเต็มตีนเลยตีนเต็มกราฟเลย
They found my trap.
B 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 B.
ไอ้เชี่ยวะบอกไม่ทัน
Spike down B.
มีตัวเข้าไปแล้วนะระวังนะมันมีตัวเข้าไปอะ โอ้โหโอ้ ย
One enemy remaining.
หัวหัว หัวจริงหัวจริง
ไอ้เชี่ยอูเมนแม่ง โอ้โห
Reloading. Spike is B.
โอ้ยร้อยสี่สิบ
Grenade! Reloading.
แม่งอ่านขาดกูไม่รู้หรอกใครยิง Chamber ไปเท่าไหร่อะแต่กูยิงหัว ทีไอ้เติ้ลอ๋อถ้าแพ้นะกูรู้เลยเกิดเพราะอะไรกูเห็นภาพเลย
กูถือมีดไปแล้วน้อง
ปลาไหล
เอ้ยใช่ดูถั่วมีดูถั่วด้วย
ดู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 ไอ้เหี้ยนั่นถือ
บัตรไอ้เหี้ยกูเห็นโอเมนมันยิงครบถือใส่กอสามอ่ะ
เดี๋ยวบ้านเราได้แล้วก็ลงมาจากข้างบน
ไอ้เหี้ยโอเมนแม่งยิงครบสิบเอ็ดนัดอะบอล
ชัด
คาตากูเลยอะกูเห็นอะ
บ้าน มาจากข้างบนจากข้างบนบ้าน เรา
Thirty seconds left.
อีกคนนึงลากแบนติ
โว้ย ไปฝันเลยเหรอ
ใช่ แล้วก็ตายคาอันติ
หอมหวนชวนฝันอะ
เซฟอะ
มันจะเอ๋ไหม
ตาย เฮ้ยมึงเก็บตัวด่วนไปแลกกับกูได้เพื่อนจริง
กิน โอ้ไปกินแล้วทุย
อ๋อ
Match point.
แม่เราเมฟ
อ่าไป
thank you thank you
ไหนเมื่อกี้เราจะเอาอะไร มาที่พี่มากับพี่
เออไปเออละ
มากับพี่
เฮ้ย
เฮ้ย
เราอยากได้อะไรมากับพี่
เออของครับ
That's a good spot.
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ เริ่มมีตังค์แล้วจะได้ดิวะ
ตอนแรกเท่าไหร่นะสามสิบสอง
เพิ่มมาละ
เปิดรับเปิดละสามสิบสี่อ่ะ
ฉันรู้อยู่แล้วไม่ต้องมาจากฟรีเย้กูมีติดกับมึงตาย
เดี๋ยวขอต่อหัว
ฮะ ไอ้เหี้ยโอเมน
โกงโกง
Come, come, come.
พ่อมึงตายโอเมนไอ้เหี้ย
ไอ้อยาก โอ้เรียกคำคำคำไม่คิดว่าจะเบรกเลยเหรอ
เอ้ยกลางเหรอ
โอ้ยโอ้ยนี่นี่
Spike down A.
เขาจะถ่ายอะไรมันอย่าตกใจอย่าตกใจ
เฮ้ยไม่ตายได้ไงไอ้เหี้ยนี่หัว
ไม่หาลงอะไร
ไม่กูยิงที่หัวมันแล้วกูคือตายแล้ว
ก็นะ
It's you and me.
โอ้ยเหี้ย มึงอุปตรงอุปตักกูไม่ถึงใจจริงเลย
เจมเบอร์วาง
Spike planted. One enemy remaining.
เหี้ยไม่ไหวแล้วมึงอะ
Nice, Chamber.
แบบ ไม่ใช่มือพองอย่ามาชมกูเหี้ยกูไม่ไหวละ
Teleport's ready.
เฮ้ยสี่สิบอยู่ตรง
Last player standing.
สแควร์
นี้นั่งอยู่นี่
Wingman's down. Dizzy's up top. It's all you, little homie.
ขวา
Clutch.
โอ้โห
เดี๋ยว
ไอ้ยังไม่มีวาร์ป
ไอ้สัส บอลยังไม่ได้เล่นเลยควยโอเมนแม่งสโมกตรงนู้นน่ะแล้วกูก็โดนเขายิงตาย โหมาก
ไอ้เหี้ย
อ่ามึงอยากเล่นใช่ไหมมึงเล่นไหมแม่
ไอ้เหี้ยกูไม่คิดว่าแม่งจะนั่งอยู่ตรงนี้อ่ะไอ้สัตว์
มึงขึ้นไปที่เดิมดิเดี๋ยวกูจะบ้าแผงมึงตกลงมาให้เขายิงมึงตายไอ้สัตว์
<laughs> อ๋อไอ้เหี้ยบนบนกล่องบนนู่นนะ
ใช่
That worked.
ไอ้เหี้ยคนอย่างมึงแหละ
กูแอสซิสอีกหนึ่งก็พอแล้วไอ้เหี้ยพอละไม่ต้องยิงละ เท่ ดิ
They are so dead.
โอ้ยไม่มีพลาดก็บอกงี้
อ้าว
Teleport's ready.
ว่าละดิซี่เยี่ยจัด
I love this gun! Away.
โอ้ย
Hold on, hold on.
Spike down C.
จานรู้ให้หน่อยใครก็ได้ไอ้ใจ
ปั๊บแต่ละแต่ละ
ไอ้ยไปโดนที่ไหนตีไม่โดนวะเข้าลงมาละเข้ามาแล้วตอนไหน ไป
One enemy remaining.
อ๋อไม่ว่าไปไหนอะ
โอ้ยพี่เมฆของจริง โอ้ย สิบสองก็สิบเอ็ดสิบโอ้ยไม่แย่สกอร์สวย
Defenders win.
ไอ้โล easy
อย่าห้าสิบหก
easy มึงพิมพ์ว่า
มึงแม่งกากไอ้เหี้ย
easy ไอ้เหี้ยมึง ทำไมมึงต้องเป็นคนอย่างนี้ด้วยไอ้เหี้ยเตน่า ไลฟ์ stream ทุกวันตั้งแต่หนึ่งทุ่มเป็นต้นไปขอบคุณครับ